สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มื้อนี้มา เลาะยามมื้อแลง อากาศเป็นอึมครึมอยู่ คือฝนสิตกนี่ อากาศ นะ บ่มีตะเวนเลยมื้อนี้ว่าสิมาถ่ายตะเวนซั่น ตะเวนบ่มี ตะเวน โอ้ เขากำลังสิเป็นห่วงพอดี กำลังจะออกห่วง เข้านาปรัง เข้านาปรังกำลังจะออกห่วง ทีนี้บรรยากาศมันอึมครึมอยู่ เหมือนทำท่าจะตกเนาะฝน ฝนทำท่าจะตก มันสิตกห้ามบุญบ่ มื้ออื่นบุญฉลองวัด บ้านดอนทอย ฉลองวัดดอนทอย ฝนตก ห้ามเดือนเพ็ญบ่ ลำกลางเว้นว่าซั่น ว่าสิลำกลางเว้น เดือนเพ็ญอำนวยพร ว่าสิลำกลางเว้น ฝนตกห้ำ ฝนตกห้ำก็เข้าศาลาแล้วเลยเนาะ ดิ คือบ่งามปานใดนะ บ่งามปานใด มันอยาก คือบ่มีน้ำ น้ำเบิดบ่ ซ้ำนี้แล้วเนาะ มันก็ซุ่มอยู่ ประมาณนี้ นี่ ห่วง ห่วงเขากับประมาณนี้ ดีแต่อัน เสียงมาแล้วค่ะ เสียงมาแล้ว เสียงบ่ขาดตอนละ คงจะไม่เป็นหรอก เพราะว่าฉีด ฉีดสองเข็มละ ฉีดยาสองเข็มละ ทีนี้ไป ไปในกลุ่มเสี่ยงก็ จะไปติดมาแต่ไสผู้ ผู้ ผู้นั้นก็ดี บ่ได้ไป ไปนำกันทีแรกอะ ทีแรก สองสามมื้อมาบ่ได้ไปนำกัน เพราะบ่ได้ไปนำกันว่าเป็นโควิดว่าซั่น ไปตรวจแล้วว่ามี วันนี้ก็แยกย้ายกันใช่ไหม แยกย้ายกันบ่ได้ไปเจอกันเลย หมู่ทำงานนำกันเลย แยกย้ายไผแยกย้ายมัน อันนี้ก็เลยลงธง ลงมาธง ลงมาธงมาข้าง อากาศร้อนอบเอา ร้อนแล้วก็อบอ้าว โอ้ยตะเวนน่ะบ่เห็นเลย ตะเวนบ่มี ฟ้าสลัวสลัวบ่เลย บ่มีตะเวนเลย มืดครึ้ม ฟ้ามืดครึ้ม ช่วงนี้ก็ อยู่บ้านไผบ้านมัน ดูแลไผดูแลมัน บ่ได้ออกไปไส หยุดเชื้อเพื่อชาติว่าซั่นอยู่เฮือนไผเฮือนมัน อยู่อยู่บ่เหมาะแม่ๆออกนอกพื้นที่บ่ได้ ไปออกนอกพื้นที่ไปสิแล้วนี่ ไปออกนอกพื้นที่มาแล้วพากันอัน ติดโควิดเป็นแถบอยู่ ดอนทอยน่ะเป็นหลายหลาย เป็นจาก เกือบ ครึ่งครึ่งบ้านบ้านหนึ่งเนาะเกือบครึ่งบ้านพุ่นละ ทีนี้ก็เลย บ่ได้มีการอันไปหากัน บ่ได้ไปสวนเซเฮฮาปาร์ตี้ บ่ได้ไปร่วมกลุ่มกัน บ่ได้ไปทำงานร่วมกลุ่มกันไปอยู่คนละบ่อนคนละที่ แยกย้ายกันอยู่บ้านใครบ้านมันสันโอ้โห โอ้โหโหมาแต่ไสนะ ป้าเป็นขบวนเลยนก เป็นหมู่เลย โอ้มาจอบกินข้าวติ พูดนะนกพูดนะ พอลูกมาเขาว่าบินวื้อขึ้นเลย โอ้หลายขนาดนี้ สมพอเมื่อนั้นเพิ่นอันไปอัน เห็นเพิ่นไปอัน ยิงอันปะปะปัง ยิงหลายนกว่าซั่น อันนี้ก็เลยนกนกหลายนะ คนละขึ้นเขาว่าบินวื้อวื้อ เป็นหมู่เลย โอ้หมองนี้บ่งามเนาะเข้าหมองนี้ บ่งามหมองนี้ หมองผีไข่แหน่จักหน่อย เอ็ดนาก็ว่าปีหน้าไปค้าก็ว่าปีฮื้อ บ่หาบัดนี้ติดโควิดแล้วเอ็ดหยังก็บ่ สะดวกเลยบัดนี้เอ็ดหยังก็บ่คัก โควิดมา ไม่สะดวกเลย มองทางนี้บ่งาม แต่มองทางใต้พุ่นมันคือเหลืองๆทางใต้พุ่น โอ้ บ่งามอีหลีเด้ หลายอยู่นะหากสิบ่ได้หลาย ประมาณนี้ ข้าวนาปังเพิ่น ราคาก็ถูก ข้าวราคาถูก พูดดิ นกหลายเยอะแยะ เอ็ดพอได้กินเอ็ดพอได้อันขายบ่ได้ เพราะว่ามันราคาถูก อันนี้ก็มาหาลบหลีกนะคะ หาลบหลีก บ่ไปเจอหมู่คนหมู่มากค่ะนะ ไปเจอคนหมู่มากไม่ได้ สร้างเป็นเนาะ สร้างเป็นอัน เป็นเชื้ออันนี้ เชื้อระบาด เชื้อโรคระบาด เชื้อโรคระบาด แต่ก่อนสิเป็นโรคห่าสมัยอันปู่ย่าตายายน่ะ คุมื้อนี้เป็นโรคโควิดเหรอวะ บัดนี้สิให้เป็นโรคอันประจำท้องถิ่นได้บัดนี้ว่าซั่น ไข้หวัดใหญ่ธรรมดาว่าซั่น ฉีดยาเชื้อโรคเข้าคนแล้วก็เอาโรคกับโรคมาสู้กันแล้วมัน มันไผบ่สู้ก็เสียชีวิตแล้วบัดนี้ ไผภูมิต้านทานบ่ได้ ภูมิต้านทานบ่หลาย เสียชีวิตไป พู้นเด้ โอ้ บ่งามปานใด แต่นกหามาอันมาฮีดละอันนี้ เป็นอันนกมา มาลีดมันบ่ มันจังอัน เป็นแบบนี้ บ่คักปานใด นกมาลีด ลีดกินห่วงแล้วโลด ข้าวมันสิบ่ตึงได้บาดนี้ นะ เจ้าของมันก็บ่ได้มาเนาะ เจ้าของมาเตรียมบุญ เด้ โอ้ บ่ได้งามปานใด บ่คือนาทางพู้น นาทางพู้น บ่ได้ไปทางนั้น อันทางมื้อนั้นไปถ่ายน่ะงามงาม ข้าวนี่งามขนาด แต่ตอนที่เป็นห่วงยังบ่ไปเบิ่งซ้ำ นี่ อันนี้มันอัน ต้นข้าวบ่คักปานใด นี่ บ่งามปานใดนะ เดี๋ยวมื้อหน้าหลังแล้วบุญสิไปถ่ายอันน้ำทงนั้นก่อน งามงาม ทงที่ไปกินปลารอบนะ ไปกินปลา ข้าวงาม ทงนี้ข้าวบ่งาม แต่หามาถ่ายอันบรรยากาศอันหนีจากคนชุมนุม ชุมนุมชน หนีจากที่ชุมนุม มาอยู่ป่าอยู่ดง จักเป็นหรือบ่เป็น เกือบบ่ เกือบ ที่แรกน่ะเจ็บหัว เจ็บหัวแล้วก็ไข้ ไข้แล้วก็ไอ ไอแล้วก็ มื้อนี้หั้นบ่ไข้มื้อนี้ เมื่อวานนี้ไข้ มื้อก่อนน่ะเจ็บหัว ประมาณนี้แหละ มันสู้กันเด้ สู้กันกับเชื้อโรคที่ฉีดเข้าไป สู้กัน เป็นจั่งใด ออกโปหรือสิออกก้อยบัดนี้ บัดนี้สิอัน ถ่าถ่ายควายได้บัดนี้หาควายมา ควายเพิ่นใกล้สิมาแล้วล่ะ อันนี้มันเพื่อเห็นควาย มาถ่ายเขาก่อนนะ เพื่อเห็นควายมาแล้วก็จะถ่ายควาย เออเออโอ๊ย ไม้ดีด บ่ได้งามปานใด เอามาแล้วบ่งัวมาแล้วเดี๋ยวผู้ โอ้ งัวมา งัวไผ งัวกำลังมา งัวมาควายยังบ่มา มาแต่งัว โอ้มาแล้ว โอ้คือมุมแท้นะคือดำแท้มุมขนาด อ่ามาอีกแล้วหนึ่ง สอง เอา สีดำเขาบ่เห็นเนาะบรรยากาศพันมืดๆบัด มื้อนี้บ่แดดนะ บ่แดดนะมื้อนี้ ว่าสิถ่าถ่ายควาย ควายเพิ่น
มาพอมาง่ายคุ้ยฮะ
บ่ได้มาง่ายบ่
โอ้ยยังอยู่ล่างยังกินหน้าใช่ทุ่ง
ติโอ้ยังบ่มาง่ายอะซั่น ควายก็ดิ ยังบ่มาก็สิถ่าถ่าย ติ๊กต็อก ก่อน คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ แล้วก็ฝากอันช่องอัน ติ๊กต็อก นะคะกิติมาบ้านดอน ช่อง YouTube กับกิติมาสาวบ้านดอน ช่อง ติ๊กต็อก กับกิติมาบ้านดอน ถ่ายอัน ติ๊กต็อก เนี่ยถ่ายอัน YouTube เนี่ย ถ่ายหลายอัน หลายอย่าง พอให้ เจ้าของมีงานหลายๆมีงานเยอะๆถ่าย ติ๊กต็อก ถ่ายตลอดถ่าย ติ๊กต็อก ถ่ายบัดนี้ถ่ายอันถ่าย YouTube นี่ถ่ายอัน ถ่ายเป็นเวลา ถ่าย ติ๊กต็อก นี่หันมันมันบ่ดนเนาะใช้เวลาบ่ดน นาทีเดียว บัดนี้ถ่ายอัน YouTube ไปถ่ายเป็นชั่วโมงเป็นนาที เป็นชั่วโมงโอ้พอดีนกมาแล้ว นกมาแล้ว บรรยากาศมันก็อึมครึมแบบนี้แหละค่ะเพราะว่าฝน ฝนทำท่าจะตกอากาศก็ร้อน แต่ทีนี้ควายยังมามาสั่น ก็สิให้อันเบิ่ง เดี๋ยวก็ ให้เบิ่งพอประมาณนี้ก่อนค่ะ คลิปต่อไปนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า